ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันไหนครับเนี่ย
อยู่กันโนนสูงครับ
อยู่ทีมงานอะไรเครื่องเสียงอะไรเนี่ย
อ๋อช้างชมพู789ออดิโอครับ
ช้างชมพู
ครับ
789 ออดิโออันนี้เจ้าของ
ครับ ครับ
ชื่ออะไรครับชื่อเล่นก็ได้
ชื่อบอสจิมครับ
บอสติ้มติ๋ม
ครับครับจิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มทั้งนี้ล่ะ
นี่บอสเอครับบอสเอ
ทีมงาน ทีมงานทั้งนั้นล่ะ
บอสอันครับ
บอสอันทีมงานครับนี่เครื่องเสียงอย่างดังเพราะเจน
ครับ
วันนี้มาช่วยงานก็ บ้านโกหง
ครับงานมะขามเทศ
มางานไม่เทศบาลอันนี้ชุดใหญ่ยังครับเนี่ย
ยังครับยัง
ฮะมีใหญ่กว่านี้
ครับมีอย่างนี้
โอ้โห เตรียมสนามบอลใหญ่กว่านี้ครับ
ครับครับ
ทีนี้ก็รับงานประเภทไหนด้วยครับ
ก็ทุกประเภทนะครับเกี่ยวกับไอ้ดนตรีเวทีแสงสีเสียง
รู้สึกเสียงมันนุ่มเพราะนะ
ครับ
เวลามา อยากมาร้องเพลงเลยมันก็เปิดฟังลื่นหู
ครับผมขอบคุณครับ
ก็ คนกันไหนครับเนี่ย สถานที่อยู่
อยู่
บ้าน
ในอำเภอโนนสูงครับหลังโรงเรียนศรีธานี
กระพี้
ครับครับ
บ้านกระพี้
ครับ
อันนี้บอสอะไรบอสจิ้ม
ครับ
เป็นหัวหน้าใหญ่เป็นทีมงานใหญ่
ครับ ครับ
ถ้าเขาไม่ติดต่อเนี่ยเดี๋ยวกันมีกี่ชุดเผื่อมัน
ก็แล้วแต่เจ้าภาพมีทุกขนาดมีทุกไซส์ครับ
ช่วง ทุกใส่เลย
ครับแล้วแต่งบ
เล็กกลางใหญ่
ครับเล็กกลางใหญ่ มาตามงบก็ได้ครับมีงบ
งบต่ำสุดจักบาทถามก่อนงบต่ำน้อยสุด
ก็มีตั้งแต่หลักพันยันหลัก
ถามจริง
ครับ
อันนี้ลักหมื่นได้ไหม
ครับหลักหมื่นครับ
อันนี้หมื่นเนาะ
ครับ
ประมาณ3ได้ไหม
รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยก็เกือบ 7-8 หมื่นอยู่ครับ
อันนี้วันนี้นะ
ครับวันนี้ครับ
โอ้นี่ก็แต่เครื่องเสียงใหญ่มาก
ครับ
ตั้งแต่8 โมงเช้า
ครับ
ถึง6 ทุ่มนี่
ครับ
รองรับดนตรีพรุ่งนี้เพชรดาราพันมา
ครับเพชรดาพันครับ
รองรับได้ โอ้ถือว่าใช้ได้เนาะ
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับช่างจิ๋มจิ๋มนะจิ๋ม
081 จิ้มจิ้มครับ
จิ้ม
081ครับ928 8409ครับ
ฝากงานนะครับ
ครับถ้ามีงานก็รบกวน ติดต่อมาได้ครับเวทีเครื่องเสียงแสงสีเสียงดนตรีทุกประเภทนะครับ ไฟประดับเครื่องปั่นไฟครับ
ทุกอย่างเลย
ครับทุกอย่างครับ
ขอเบอร์อีกทีครับ
0819288409 ครับ
รับประกันได้
ครับรับประกัน
100%
ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
กือบจะบินไปตายเกือบจะไม่ได้ กลับมา โดนหลอกเอาไปลอยแพ อนาจใจแท้ ชะตา พอกลับคืนบ้านนาความรักยังมา หล่นลอย สิ้นรักเมื่อถูกหักหลังพี่เองต้องนั่ง